สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เรามาต่อกันที่คลิปสาธิต ทำโต๊ะอาหารนะครับผมหรือว่าโต๊ะกินข้าวนะครับผม ส่วนไม้ที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นไม้สะเดานะครับ ก็ เป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับผมที่จะได้มีโอกาสสาธิต ทำเกี่ยวกับไม้พื้นบ้านเรานะครับผม ก็คือสะเดานะครับในวันนี้ พี่น้องบางคนนั้นอาจจะยังไม่รู้นะครับผมว่าลวดลายของสะเดานั้นเป็นยังไงไม้เขา ที่จริงแล้วดีหรือไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้ แต่อันนี้ไม้นะครับแห้งมา น่าจะ ปีกับ2ปีแล้วครับ ไม้ทุกไม้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไม้อะไรก็ตามนะครับ ก็ควรจะเก็บให้แห้งนะครับ อย่างน้อย1ปีนะครับผม ได้1ปีถึง2ปีได้ก็ยิ่งดีนะครับ เวลาทำแล้วเนี่ยโอกาสที่มันเกิดปัญหาก็มีน้อยนะครับผม อาจจะมีแตกให้เห็นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ส่วนโต๊ะอาหารชุดนี้นะครับ ก็จะทำกว้างอยู่ที่1เมตรนะครับผมยาวก็2เมตรครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบกันเลยนะครับผม อันแรกนี้ครับ อันนี้ก็เป็นไม้พื้นนะครับผมเป็นพื้น4แผ่นนะครับ ก็จะมาอัดกันนะครับ ให้ได้ที่1เมตรนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็น ไม้พนังยาวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพนังสั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นไม้ขานะครับ ไม้ขาส่วนฝั่งนี้นะครับ เป็นไม้คานนะครับผม คานหรือว่าลอดนะครับ ตามที่พี่น้องเรียกกันนะครับ ผมจะใส่อยู่ที่3ตัวนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับ อะไหล่ของโต๊ะอาหารเรานะครับผม ตอนนี้ก็พร้อมที่จะประกอบแล้วนะครับ ก็ส่วนขั้นตอนนะครับที่เลื่อยพนังแล้วก็เลื่อยขาสิงนะครับ ไม่ได้เลื่อยให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับ แล้วก็ตอนใส่นะครับผม ก็เนื่องจากว่า คลิปสาธิต เลื่อยขาสิงนะครับ ก็คือคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้เอาขาสิงของโต๊ะตัวนี้นะครับผมไปเลื่อยนะครับ ก็เลยเลื่อยพนังพร้อมไปด้วย ก็เลยในคลิปนี้ก็เลยไม่ได้เลื่อยให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับ ขาสิงกับพนังนะ ก็ ก็จะมาถึงตอนขั้นตอนขัดเลยนะครับพอขัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะฮะขัดเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็มาประกอบกันได้เลยนะครับผม โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยฮะในขั้นตอนการประกอบครับ โอเคครับตอนนี้โครงสร้างนะครับผมโต๊ะอาหารของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็หลังจากที่เรานะครับได้ทำการประกอบนะครับผมประกอบเสร็จก็ทำการ บีบอัดนะครับผมขา กับพนังนะครับทั้งด้านกว้างแล้วก็ด้านยาวนะครับเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับครับ ปรับเสร็จแล้วก็ขัดนะครับผมพอขัดเสร็จก็มาทำการเดินลวดลาย เกี่ยวกับมอเตอร์นะครับผมก็เสร็จหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ มาติดตั้งคานนะครับผมตัวนี้ก็ นะครับ ใส่พื้นแล้วเนี่ยจะมีขนาดความยาวอยู่ที่นะครับผม2 เมตรนะครับแล้วก็กว้างอยู่ที่1 เมตรนะครับผม ส่วนคานแล้วก็ใส่ให้ทั้งหมด3ตัวนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมทั้งภาพและเสียงด้วยนะครับตอนนี้ก็ ใกล้จะ ช่วงค่ำนะครับผมช่วงนี้ประมาณสัก4 โมงกว่าๆนะครับแดดก็เริ่มส่องมาที่ทำงานแล้วนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นขั้นตอนอัดพื้นนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้นะครับผมจะตัดเป็นคลิปแรกก่อนนะครับผมเกี่ยวกับการทำโครงสร้างครับเดี๋ยวคลิปที่2ก็จะเป็นคลิปตอนอัดพื้นนะครับผม ส่วนสภาพอากาศนะครับ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนน่าดูแล้วนะครับผม ก็ พ่อแม่พี่น้องที่นะครับทำงาน กลางแจ้งนะครับผมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม อีกเรื่องนึงนะครับเดี๋ยวเกี่ยวกับเรื่องนะครับผมที่พี่น้องดูที่ขาโต๊ะนะครับ เวลาพี่น้องเลื่อยไม้นะครับผมไม่ควรที่จะขาด4 นิ้วนะครับผมควรจะให้ได้4 นิ้วเต็มนะครับผมถ้าได้4 นิ้ว ครึ่ง ก็ยิ่งดีนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้ก็อย่าให้ขาด4 นิ้วนะครับอันนี้ก็ ขาที่ได้มานะครับขาด4 นิ้วนะครับ ดูจากในภาพอาจจะดูพอสมส่วนแต่ที่จริงแล้วเนี่ย มันได้อยู่ประมาณสัก ขาด9 เซนนะครับผม8 เซนครึ่งกว่าๆนะครับ ถ้าจะให้ดีก็พวกขาโต๊ะอาหารนะครับ ก็อย่างน้อยต้องประมาณสัก10 เซนนะครับผมถึงจะสวยนะฮะ โอเคครับก็เดี๋ยวเอาไว้พบกันคลิปที่2นะครับกับขั้นตอนการอัดพื้นโต๊ะอาหารนะครับก็ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ จบงานนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็คลิปที่1ก็ สุดไว้ตรงที่ตรงนี้นะครับผม ก็เสร็จเรื่องโครงสร้างนะครับโอเคครับ ไว้พบกันคลิปที่2ครับสวัสดีครับ